พระสิวลีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนื้อเกสรทรงไข่ นะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะมีเนื้อเกสรนะครับแล้วก็เนื้อใบลานนะครับองค์ที่นำมาให้ชมเป็นเนื้อเกสรนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเกสรไม่ใช่น้ำมนต์นะครับเป็นเกสรโซนเข้มนะครับเห็นไหมครับเนื้อจะเข้มมากนะครับ โดยเกสรก็จะมีโซนเหลืองอ่อนเหลืองเข้มนะครับอ่าองค์นี้ก็เข้มมากแล้วก็สำคัญวัดที่หน้าเลยหน้าจะติดคมลึกชัดมากนะครับส่วนใหญ่สิวลีจะหาหน้าสวยยากนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพี นะครับแล้วก็ยันนะนะครับมาเดี๋ยวผมจะติดกล้องให้ดูนะครับ ดูดูหน้าก่อนเลยครับสิวลีครับ เห็นไหมครับหน้าติดคมชัดจมูกติดตาติดนะครับ เส้นต้นหญ้าติดคมลึกชัดนะครับ อ่าแล้วก็มีตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับอ่าอยู่ใต้ฐานนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็ ตรงนี้ดูง่ายครับเพราะเนื้อเป็นเนื้อที่ดูง่ายๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ